สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เราเคยคุยกันไปแล้วถึงเรื่องว่านเศรษฐี พวกเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนกลาง เศรษฐีขอด แล้วก็ เศรษฐีด่างนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงว่านเศรษฐีที่เป็นว่านเศรษฐีตัวเก่าอีกตัวหนึ่ง ก็คือเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อน คำอธิบายของเขานะคะ ต้นขึ้นเป็นกอเป็นพุ่มแบนๆใบเหมือนเศรษฐีขอดก็คือใบพวกนี้เขาก็จะเหมือนคล้ายๆกันหมดนะคะ คือใบเรียวยาว แต่ใบขาวมีสีเขียวแซมเล็กน้อย ก็ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขาว ขาวแซมเขียว หรือจะเรียกว่าเขียวแซมขาว แต่ถ้าใบขึ้นใหม่บางที ก็จะออกไปทางขาวมากนะคะ อันนี้เขาจะต่างจากเศรษฐีด่างที่เคยพูดถึงไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเศรษฐีด่างใบจะใหญ่ แต่เศรษฐีไส้ง่อนน่ะ หรือเศรษฐีญวนน่ะ ใบจะยาวเล็ก แล้วก็แถบของเขา คือถ้าเป็นเศรษฐีด่างอ่ะ แถบจะอยู่ เขาเรียกว่าครีบสองข้างของใบนะคะ จะไม่ได้เข้ามาด้านใน แต่ถ้าเป็นเศรษฐีไส้ง่อนเนี่ย จะเห็นว่า จะมี ขาวอ่ะสลับเขียว ได้ เยอะนะคะ จนถึงข้างในเลย นะคะ แล้วก็ความเรียวยาวของใบก็คือจะเล็กกว่าทุกว่านเศรษฐีที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะคะ ใบจะยาวและเล็กแคบมากที่สุด ดอกออกสีขาวชูก้านขึ้นสูง เทียมเท่ากับใบเห็นได้ชัด รากเหมือนแฝกหอม เขาก็น่าจะเป็นไม้ตระกูลนั้นแหละนะคะ นั้นตัวนี้ก็คือเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อน ประโยชน์ เขาบอกว่า คือจริงๆว่านเศรษฐีคนโบราณอย่างที่เราเคยบอกไว้ตั้งแต่เศรษฐีเรือนนอกเรือนในก็คือ จะมีบรรดาพวกเศรษฐีอ่ะเขานิยมเอาไม้พวกนี้มาตั้งประดับโชว์เพื่อเป็นเกียรติหรือว่าเพื่อเป็นประดับบารมี ก็เลยเป็นที่มาของชื่อของว่านเศรษฐีพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำบรรยายของเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อนก็คือเป็นไม้ที่พวกเศรษฐีตั้งเอาไว้ในห้องรับแขกเพื่อที่จะเป็นเกียรติหรือว่าประดับบารมีของบรรดาเศรษฐีทั้งหลาย ทีนี้คนก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเศรษฐีเขาปลูกแล้วรวยคนธรรมดามาปลูกก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีกับเขาบ้างนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าในบรรดากลุ่มเศรษฐีทั้งหมดนะคำอธิบายของเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อนนะ ดูจะมีไว้เพื่อประดับบารมีเหมือนกับว่า มันไม่ได้มีเรื่องฤทธิ์หรือความเชื่อเหมือนกับว่านเศรษฐีตัวอื่นนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่า คือจริงๆถ้าเราอยากรวยก็ต้องเลียนแบบคนรวย <laughs> คนรวยเมื่อก่อนเขาปลูกว่านตัวนี้ ก็เลยพากันปลูกตามแล้วก็ตั้งชื่อว่าว่านเศรษฐีโดยเป็นเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไว้ประดับบารมีหรือ ไว้เพื่อโชว์สวยงามกันในห้องรับแขกนะคะนี่ก็เป็นที่มาของเศรษฐีญวนหรือเศรษฐีไส้ง่อนแล้วก็ฝากเอาไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้แต่เขาก็เป็นว่านเก่าโบราณนะคะตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวเพราะนั้นถ้าจะมีว่านเศรษฐีก็อาจจะต้อง เก็บซะให้มันครบนะคะในบรรดาเศรษฐีทั้งหมดตั้งแต่เศรษฐีสมัยอยุธยา3ตัวคือเรือนนอกเรือนในเรือนกลางแล้วก็ถัดมาเศรษฐีไส้ง่อนเศรษฐีญวนเศรษฐีด่างเศรษฐีขอดเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกลุ่มเดียวกันแหละและลักษณะใบเขาก็จะเป็นแบบเดียวกัน หรือถ้าใครชอบความด่างนะคะชอบไม้ด่างเศรษฐีไส้ง่อนหรือเศรษฐีญวนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความสวยน่ารักเลี้ยงง่ายแล้วก็ ให้ใบด่างที่ง่ายมากโดยไม่ต้องไปกลัวว่าด่างกับเขียวนะคะไม่มีทางเขียวได้เลย มีแต่ด่างมาก ด่างน้อยแต่มันไม่ด่างน้อยอะค่ะด่างค่อนข้างมากเลยแหละก็ถือว่ามีความสวยงามสมกับที่เศรษฐีเมื่อก่อนเขาเอาตั้ง ประดับเพื่อไว้เป็นบารมีของเขานะคะวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของเศรษฐีไส้ง่อนหรือเศรษฐีญวนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ